แล้วเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์หลักเซิร์ฟเวอร์จริงของผมกันนะครับเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยเจ็ดสิบสามเป็นเซิร์ฟที่เปิดมาวันแรก ใช่ อันดับพลังนะเดี๋ยวรอดูนะที่สิบเอ็ด ตอนแรกครับผมอยู่ที่ห้าแล้วแต่ว่าแบบ ผมขี้เกียจเล่นเพราะว่ามันไม่ได้ทำแล้วผมก็เลยตกอันดับมาเลย แล้วก็เพราะแบบมีซุยริวเยอะด้วยนะเซิร์ฟเนี่ย ทำให้อันดับบนๆอ่ะมันมีแต่ซุยริวซึ่งแบบไม่มีไม่ก็ขึ้นไม่ได้แล้ววันแล้ว ผ่านด่านอยู่ที่สามนะค่อนข้างที่ภูมิใจเลยเพื่อเร็วคนอื่นเขาอ่ะ เพื่อขึ้นแบบ วางที่เชล แต่ความสุดแกร่งยี่สิบสองตอนแรกนะอยู่ที่สิบเอ็ด แต่ว่า ทำต่อมาไม่ได้ตอนมีผมเลยไปไม่ได้กิลที่สาม โอเวน แซด เอ็กซ์ เป็นรองกิลของกิลนี้ เนี่ยจริงๆนะเนี่ยพวกแบบพวกเนี้ย โหดูดูซุยเร็วหมดเลยสภาพ เนี่ย ไม่เหมือนซุยเร็ว ทำสู้ยังไงอ่ะนี่สู้ยากดิครับ ดูตัวละครผมนะ ตัวแรกเลยอาตอมิกลูกรักตัวดีตัวเดิม ของผม อาตอมิกแล้วก็ด้วงดูที่พัฒนาเลย เวลยี่สิบเจ็ดขึ้นได้อาร์ยี่สิบเจ็ดละอะตอมิกผมตามเวล skill ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ปลดขีดจำกัดของดาวก็อยู่ ที่ สองดาวด้วง เวลยี่สิบเจ็ด skill ยี่สิบเจ็ด สองดาว ตอกจันเวลยี่สิบเจ็ด skill ยี่สิบเจ็ด สองดาวฟูบุกิเวลยี่สิบสี่ skill ยี่สิบห้า อ่าหนึ่งดาว ไอ้หน้ากากหวาน เวลยี่สิบห้า skill ยี่สิบห้า ดาวศูนย์ผมไม่ได้ปั่นลงดวงหมดแล้ว มูเมงไรเดอร์เวลยี่สิบ skill อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดดาวอยู่ที่สองดาวค่อนข้างไปเร็วนิดนึง รีบเลยแหละอุปกรณ์นี่สองชิ้นนะสองชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นสองหนึ่งชิ้นนะ เป็นของแค่นี้แหละแต่เป็นของสีเขียวที่สามารถใช้ได้ทุกชิ้น แล้วดูนะ ไอ้พวกเนี้ย ดูของมัน เนี่ย ภูริเขียวหนึ่ง ไอ้ซอมบี้เขียวสาม มูเมงเขียวหนึ่งฟูเขียวสอง โอ้ดวงโคตรดีแล้วของมันใช้ได้ด้วยไงพวกเนี้ยมันแบบรวมดวงกันปีศาจเกินดวงมันน่า ค่อนข้างจะรับไม่ได้เลย อืมขอรับส่งพลังงานขอรับพลังงานจนเต็มแล้วนะวันเนี้ย แล้วดู story ทักษะ สามสามหมดเลยพลังโจมตีสาม พี สาม story บทที่สามเหมือนกัน สามสามสามเลยมงคลเลยอย่างเงี้ย แล้วก็รานปะลองอยู่ที่ อันดับสองร้อยสามสิบห้า อันนี้ผมพากย้อนหลังนะเพราะว่าแบบพากในคลิปแม่งแบบ ไม่ได้ว่ะเติมไปสามสิบเก้าบาทนะ เพิ่มมาอันนึง แค่นั้นแหละแล้วก็ไปดูที่อันดับอะไรว่าสิบตัวนี้เราเอพิศาจที่แปด แบบถ้าผมมีไอ้พวกฟูบุกินะถ้าตังมีนั่นผมเอาเร็วที่ ที่สี่ที่สามที่สองก็ไหวว่ะ ผมค่อนข้างที่ตึงมากหมดนะเนี่ย แล้วกลับไปเลย แล้วกลับไปไง แล้วดูนะอันดับ เนี่ย เดี๋ยวว่าตอบเลย ใครดี ฮีโร่เสียสติฮีโร่ข้างเขาเรียกฮีโร่ข้างเลยเสียสติไปแล้ว ฮีโร่คนนี้ เดี๋ยวผมสอนเชิญไง แล้วก็เปิดมาที่หมูเมงไรเดอร์มามาไปอยู่ที่อะตอมิก อะตอมิกยังไงสปีดช้ากว่าไม่ค่อยฟังเขาแล้วอะตอมิกคีเซอร์ไหมห้าหมื่นสี่พันหกร้อยโคตรจะแรง ของวันแรกโคดิบาสเข้ามาคิดน้ำก่อนเหนียวหนึบแล้วก็ใต้ดิน อะไรวะ จำไม่ได้แล้วโดนอาชูร่าสไตล์ไปสี่พันสองโดนโคจัดยิงแล้วก็โดนหน้ากากหวานสะบัดหน้าไปสองที แต่ก็แวงรายได้บูทไปที่อะตอมิกแล้วอะตอมิกอะตอมิกคีเซิร์มสองตัวหมื่นสี่พันชนะไป อันนี้แค่วันแรกนะ อันนี้คือวันแรกนะครับ นี่ผมมาเจอไปที่หกครั้งนะ ตัวเหลืองอะ แม่งดวงดี แม่งท่าตอมิก แต่ตัวแดงมึงให้ดวง โลสี่ สภาพ นี่ผ่านด่านนะผม ผ่านครบแล้วนะวันแรกของวันที่ห้า นี่ประจำวันผมก็ครบแล้ว เหลือราย quest ก็ครบโอ้โห เรื่องก็ครบ คนเลยมันจะครบทุกอย่าง เพียวก็คืนเนี้ยมีโอกาสยี่สิบแปดแต่ไม่แน่ แล้วก็ผมซื้อพลังงานหมดเกลี้ยงเลย ผมกดผิดไป แม่งกดพลาดไอ้อะ คือ เออเดี๋ยวดูนะเราดูนะ แม่งไปดูตัวละครเลย ผมก็แล้วแบบนั่งอัพเลยอัพตัวละครอยู่ แล้วแม่งแบบ เออ ผมกดไปไหมเวลขึ้นแล้วผมผมแบบกำลังอัพตัวละครอยู่ผมไม่ได้คิดอะไรไงผมก็ได้อัพจนหมดอ่ะแล้วผมมาคิดได้ทีคือผมต้องใช้ลงด่านเว้ยด่านนักกล้าด่านเนี่ย ใช่ผมแบบเสือกใช้หมดแล้วอ่ะ ผมก็ต้องจำเป็นต้องซื้อครั้งสุดท้ายมาแม่งเจ็ดร้อยห้าสิบแลกหกสิบอ่ะแม่งโคตรจะไม่คุ้มเลยอ่ะ แต่มันทำมานะมันจำเป็นอะเพื่ออันดับที่สามสุดเท่ของผม หรือ top สามที่เป็นความฝันของผมเลย ผมไม่เคยขึ้น top สอง top หนึ่งแล้วที่ จะเป็นไปได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยได้กิวนะ ในกิวนี่เดี๋ยวไปตบมาเลยไหม เอาเลยไหม ไอ้นี่บอล ไอ้ อะไรวะแบน แซด เอ็กซ์ หัวกิวนะเพื่อนผมเองไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยบอล แซด เอ็กซ์ เนี่ยไอ้แบนดิไม่ใช่บอล ปีแล้วก็อะตอมไอ้แมงไหวเธออาเปิดไปที่อะตอมิกอะตอมิกฟาดฟันไปที่หกหมื่นสามพันบาทไปตายสามตัวอะตอมิกไอ้แบนปาดมาสามหมื่นอ่าก็ทองกลับมาสองพันเก้าตัวเราใช้จะรู้ต่อมาอีกทีด้วยสะท้อนกลับไปเจ็บหนักหนัก แล้วก็โดนอาชูล่าสไตล์ไปแล้วก็โดน เฮียอะไรวะที่นั้นยิงแล้วก็แล้วก็หวานต่อไปสองแท้ บูเมงไรเดอร์ไอบัฟมาอีกหนึ่งรอบไปที่อะตอมิกอะตอมิกก็ไปไปท่าหกพัน เอาสุดยอดไอ้เหี้ยเราก็ชนะไปเลย ไม่ได้ตึง ส่งไม่ได้แล้ว ขอชิ้นส่วนไม่มีใครขอเลยอ๋อลืมไป เวลยี่สิบเจ็ดคนเดียวในกิว กิวที่สามใครก็แบกว่าเอออยู่ดิ เรียกว่าอะไรกันเราไม่ถึงยี่สิบเจ็ดกันเลยอย่างมากก็ยี่สิบหกอะว่า ค่อนข้างจะไม่ตึง ไม่ตึงอยู่คนเดียวก็แบบยังไงนะ รับไม่ได้อะ แค่มีกูตึงคนเดียวนี่ขนาดไอ้ด่านที่ลงไม่ได้นะเพราะผมมันเข้ากิวไปแล้วไง ผมไปซื้อรหัสจากร้านแล้วไงมันมันเข้ากิวไปแล้วแล้วโดนเตะจากกิว มันลงไม่ได้ นี่ แล้วดูอะไรต่อวะไปดูอันดับอันดับหนึ่งหนึ่งไหมอะไรนะอยากสู้ผมสู้ให้หนึ่งเอาได้เลยจัดไป จัดไปแล้ว ยังไงต่อโดนไอ้เฮียซุยเร็วเปิดไปก่อนสี่แสนเราตามมาต่อล้านสองโอ้โหมึงแรงไปเปล่าเฮ้ยบางที เฮ้ยบางทีก็แรงไปซุยเร็วมึงก็ขี้โกงเกิน เนี่ยเสียงอาจจะไม่ตรงกับในคลิปนะครับเพราะว่าผมมาพากซ้อนนะ มันก็เลยแบบไม่ตรงเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดีเลย ดูของมึงดูของของโกงไปแล้วเหรอ ก็ดูของดีโอ้โหเข้าใจไหมฮะ นี่แล้วดูนะแม่งซุยริวหมดเลยดูเป็นแค่ที่แบบมันดูไม่มีอะไรเลยไม่มีสามแล้วมีซุยริวผมขอเปิดเลยละกันขอแค่เปิด แต่ซุยริวแม่งเสือกเปิดกูก่อน โดนเอาเร็วสืบเปล่าย่ำหนึ่งทีสามแสนสามโดนย่ำอีกหนึ่งทีหกแสนเก้ามึงเวลยี่สิบสามจริงไหมวะ มึงพี่โจกกูแล้ว แล้วก็คลิปนี้แบบ ขอลาไปในการตอนจบพรุ่งนี้จะขอมาเอาคืน